ก็ระวัง
เมื่อนางเปลี่ยนใจ ทำไมเปลี่ยนใจอ่ะ
เฮ้ย เพราะว่า มันใกล้กว่าค่ะแล้วก็แบบอยากมากินตรงที่นี่แล้วก็ เวลาซื้อของก็จะซื้อที่โลตัส
ซื้อของที่โลตัส
ค่ะ เพราะ
กินที่ไหนปั๊มไหนปั๊มที่บ้าน
นี่ค่ะ นี่ค่ะใกล้ๆบ้าน
ไปเดินไปดิ นางเปลี่ยนใจไม่อยากไปเที่ยว
แบบพีคมากค่ะทุกคนพีคมาก ช็อต feel พ่อตัวเอง คือช็อต feel พ่อตัวเองค่ะ ช็อต feel แบบพีคมากอะค่ะ ไม่ถึง
โอ้โหอันนี้อะไรอ่ะ อันนี้อะไร
นักเก็ตค่ะ
ไหน ชอบกินเหรอ
อร่อยมากค่ะ
ในบรรดา KFC ชอบกินอันไหนมากสุด
นี่ค่ะ
อะไรอ่ะ
อืม ไก่ป๊อป
กับ
กับนักเก็ตแล้วก็เฟรนช์ฟรายแล้วก็
ผมชอบนักเก็ตกับไก่ป๊อปมากสุด
ค่ะ
โอ้ของโปรดเลยวะ ไหนดูวิธีกินไก่ป๊อปเอ้ยนักเก็ตดิ กินไง
จิ้มกันนะคะ
ทำไมเป็นคนกวนอ่ะ ทำไมเป็นคนกวน
อยากกวนนะคะ
เขาจะกินไปด้วยแล้วก็เล่นโทรศัพท์ไปด้วยแบบ เป็นร้าน KFC อยู่ในปั๊มปตท.สาขากิ่งแก้ว เขา ไม่ชอบไปกิน KFC ที่ตามในห้างร้านนะเขาชอบร้านเนี้ยเขาบอกร้านนี้อร่อย วันนี้เขาเปลี่ยนนะจากเป๊ปซี่เป็นน้ำแดงเนาะ
ค่ะ
ทำไมอ่ะทำไมแล้วติดใจไหมน้ำแดง
ถูกต้อง
รสชาติน้ำแดงเป็นไงแฟนต้าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อุ๊ย บ้า แล้วเฟรนช์ฟรายแค่นี้พอไหม เฟรนช์ฟรายพอไหมแค่เนี้ย
ฮะ
เฟรนช์ฟรายแค่เนี้ยพอไหม
พอค่ะ
อะไรนะ พอไหม
พอค่ะ
แล้วทำไมซอสต้องฟิวชั่นด้วย
เพราะว่ามันเป็นฟิวชั่น
เพราะมันอะไรนะ
มันเข้ากันได้มันเข้ากัน
เขาจะกินซอสพริกผสม ซอสมะเขือเทศเลยเขาบอกว่าเป็นฟิวชั่น ดูท่ากินเขา ด้วยความอร่อยอร่อย บ๊ายบาย ฮะ เงยขึ้นมาทำหน้าคนตีน อีกรอบดิ
ผมออกแล้ว